สบายดีพี่น้องว่าสุขูสุคนเด้อจ้ะเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็มีแขกมายามเด้อพี่น้องเด้อเสี่ยวบ่าวแพน
แขก VIP
มือคีย์บอร์ด มือคีย์บอร์ดอันช่วงงานแต่งอ้นพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ มาปีนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังแล้วพี่น้อง ชื่อช่องอะไรเนาะ
บ่าวสันลาวใต้
บ่าวสันลาวใต้พี่น้องเอ้ย ฝากติดตามเพิ่นแหน่เด้อ อ้นก็สิไปต้มไก่ต้มหยังมาสู่แขกกินพี่น้องเอ้ย ต้อนรับ <laughs> พี่น้อง อ้นก็มีสิต้มไก่ ไก่ในคอกนี่แหละพี่น้อง ตุ้ยตุ้ยพอ โตใหญ่เนาะ ไก่แม่เลยพี่น้องเด้อ เลี้ยงไก่ก็พอได้ต้อนรับยามแขกยามคนมาในนี่พี่น้อง พอได้จับต้มสู่กันกิน ซื้อมาตลาดมาค้างไว้ <laughs> ซื้อตัวใหญ่ๆ ด้วยเนาะพี่น้อง ค้างไว้เลี้ยงไว้ เฮาจั่งบ่ได้แล่นไปตลาดนะ บางเทื่อมันบ่ทันฉุกเฉิน จับไก่ในคอก สู่แขกสู่คนเฮากิน โอ้ พีขนาดได้นี่ หนักขนาดพี่น้องเอ้ย แต่หน้าเกลือเช้าเกลือแลง เดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่หม้อต้มไว้ก่อนพี่น้อง ค้างหม้อไว้ก่อน ค้างหม้อน้ำต้มไว้ก่อน มีเหล้ามีเบียร์แหน่เด้อพี่น้อง ต้อนรับแขกคนกะขอโทษขออภัยนำผู้ใดที่บ่มักกินเนาะ เพราะว่าแขกคนมา อ้นก็ต้องต้อนรับเล็กน้อย เพิ่นจะบ่ว่าเฮาเนาะพี่น้อง เวลาเพิ่นกลับเมือ หม้อเฮาก็อยากเดือดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ไก่ยังคั่วบ่แล้วอยู่ แป๊บนึง หมากเล่นพี่น้อง หมากเล่นดิบ ใส่น้ำส้ม ข่า หัวสิงไค ใบมะกรูด ผงนัวเลยพี่น้อง อันนี้คะนอ อ้นเอาออกมาจากผงมันเลยเป็นแนวนี้ เกลือ มะขามเปียกพี่น้อง เอาคั่วไก่ต่อพี่น้อง บ่าวแพนนะ ขาไว้ให้ ให้เพิ่นไปนั่งกับอันเสี่ยวเพิ่นพี่น้อง อ้นเฮ็ดแทนบ่าวแพน ไปนั่งนำกัน เขามาหากันเสี่ยว ที่ว่าอันบ่าวแพนสิไปร้องเพลงนำหั้นแหละ ไปนำผู้นี้แหละพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในห้องอัดห้องหยังว่าติดโควิด ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ บ่าวแพนก็ได้ผิดหวังไปเลย เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องแป๊บนึง มือคีย์บอร์ดอยู่สวรรค์พี่น้อง ช่วงงานแต่งเพิ่นมาซอย เพิ่นมาดีดให้ลาล่า ช่วงงานแต่งอ้นหั้นนะ เฮิงแล้วเพิ่นบ่ได้มาก็ เพิ่นได้ลูกน้อยละ เพิ่นก็มีช่องบ่าวสันลาวใต้ ฝากติดตามเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดเกี่ยวกับเพลงกับวงดนตรีเพิ่นหั้นละ ที่บ่าวแพนสิไปนำ แป๊บหนึ่งพี่น้อง พันยากหน่อยจักหน่อยเนาะ ขอคั่วแล้วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งถ่าย คั่วแล้วล่ะพี่น้อง ตีนนะก็ตัดเล็บเรียบร้อย แล้วแต่สิสับลงหม้อพี่น้อง หม้อพดเรื่อยๆ ถ่าแล้วเดี๋ยวนี้ สิไข่แล้วพี่น้อง นี่ห่วงไข่นี่ ไข่ละ ไก่แม่ไข่ละ ลงหม้อเลยพี่น้อง มาเบิ่งหม้อต้มไก่เฮาพี่น้อง ว้าผดละเรื่อยๆละ ได้ใส่ใบซาไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพิ่มความนัวเนาะ ต้มไก่บ้านแซ่บๆเลยแหละพี่น้องหอมหุยๆ แค่กระทาหึงนะพี่น้องเพื่อต้มไก่เฮาสิสุก แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว พร้อมเสิร์ฟมัน หึงแล้วปะจัก ใกล้สิแล้วแล้ว
หน้าเราเองเรา เดินแล้วเฮ็ดแต่ ตลาดเนาะ
ใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้ว
นักร้อง
สุกแล้ว
มาชู มาเพ่เลย
ใกล้แล้ว เพิ่นก็มีของมาฝากเลยพี่น้องเด้อ เป็นอันของล้างขวดน้ำนอกน้ำนมของเด็กน้อยเป็นแป้งเป็นหยังเลยพี่น้อง บ่าวสันลาวใต้
ซาลาเปา เบาไล่พาม่วน
ซาลาเปาหมู
บ่าวไล่พาม่วน
แหนมเราจะแม่ซาลาเปา
บ่าวแพนพาเพลิน
เออข้าวนี่ครับ
<laughs>
มากินข้าวด้วยกันนะครับ
อ้าว เอาตื่นแล้วนะ
เขาเมา
นี่
เขาเมา
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อเจ้าของเฮือนก็บ่มีโต๊ะมีหยังให้มีแต่ปูนั่งแนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่พากับปูนั่งอยู่นี่ บ่มีโต๊ะนั่ง
เอาละจากสุด
ว่าสิเอาอยู่
เอาแต่โต๊ะนั้น
ว่าสิเอาอยู่
ซื้ออยู่นะ
เอาธรรมดาพอได้แขกคนมานั่งและมียายามใดกับ
สุดหนึ่งมีแต่ 600,000
<laughs> นั่งสาดพี่น้องบ่มีโต๊ะมีตั่งรถก็ได้
เข้าไปจุด
ขอโทษขออภัยนำ
เข้าไปจุดสูงเหมือนกัน ยาเข้าทางอีกสิ
เพิ่นได้เมียงามขนาดได้พี่น้องเมียเราพุ่น
ตัว ทางแบ่งเขาเมื่ออาจจะพอหนึ่ง
เบิ่นๆเนี่ย
มุม
<laughs> ก็น่านั่งหับแขกเด้อพี่น้องเด้อ
สุดทางดำพุ่นละเข้าไปแล้วมันจะมีทางเลี้ยวขวา
ร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยต้มไก่เฮา ตอนหับก็บ่มีหยังเนาะแซ่บสุดก็ ต้มไก่ใส่ซานี่แหละพี่น้อง <laughs> ใส่น้อยหนึ่งใส่น้อยหนึ่ง พอแต่ให้มันนัวๆนะ เบิ่ง น้องลุงก็เด้อ แบ่งให้ลูกสาวก่อนตับพี่น้อง ตับกับชิ้นตอนนึงมันก็พอแล้วนางมันเนาะ ใส่กัน ตอนนี้นางก็อิ่มแล้ว โอเคพี่น้อง เอาเรียบร้อยพี่น้อง วันนี้พร้อมเสิร์ฟให้แขกกินแล้ว กับแจ่วปลาแดกเนาะพี่น้อง อ้นสิแต่งให้แขกก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปเบิ่งอันตอนอัน ให้แขกหับพาเขาเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง มาหาแขกแล้วบัดนี้ กินต้มไก่ ต้อนรับต้มไก่เด้อพี่น้องเด้อ
ก็สั่นโอ้ย
คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องลุงนภาสาวเซโนเด้อจ้าเด้อ เอาฝากช่องนะแม่
เจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝากไปเด้อ ช่องบ่าวสันลาวใต้เนาะ
บ่าวสันลาวใต้เด้อพี่น้องเด้อ
ทางกัน
ซิมซะก่อนต้มไก่นี่แซ่บบ่นี่
ฝากไปเด้อจ้า
เป็นภาษาลาวบ่ บ่าวสันลาวใต้
บ่าวสันลาวใต้พี่น้อง
ภาษาไทยเด้อพี่น้อง
เฮ็ดเกี่ยวกับเสียงเพลงเสียงลำเนาะ
คลิปแบบไปเที่ยวไปดินหยังต่างๆนี่แหละ
ว่า
ก็มีเนาะ หลายแบบ หลายรสชาติ
เอาซิมไปเลย
เด้อ ซิมเบิ่งเนาะ
ซิม
ใส่สมุนไพรอย่างดีเนาะ
ใส่สมุนไพรได้ สมุนไพรแซ่บ
ไปใส่เลย เออ เป็นหัวครับ
นี่เฮาดอกมักเบิ่งอัน
เอาได้ อุ้ย ยับเข้าให้อุ้ย
เออ เอา
ยับเข้า เป็นไงเฮ้ย แซ่บบ่
เบิ่ง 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 เบิ่ง
คะแนน 10 นี่ให้ 10.1
ยังมี 10.1 อีก
ว่ามันแซ่บ
เออ
ว่ามันแซ่บ 10 นี่ให้ 10.1 เลย
นัวบ่เท่านั้นนะ
ว้าว
คักแล้วแม่นบ่
สุดยอด สุดยอด
เอากิน กินบัดนี้ <laughs> เอาลาไปก่อนพี่น้อง